Hello สวัสดีค่ะ คุณน้ำใจนะคะ คุณน้ำใจมาถึงบ้าน คลอง14แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวาน ยุ่งทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้ถ่ายทำนะคะ คุณน้ำใจก็จะอัปเดตนิดหน่อยนะคะ ไหนๆก็มาถึงบ้านตัวเองแล้ว <laughs> สิ่งที่คุณครูน้ำใจทำก็คือต้นไม้นี่นะคะ นี่เอามาจากคลอง โทษค่ะ มาจากสมุทรปราการนะคะ มาจากสมุทรปราการ ครูก็เพิ่งทำเมื่อเช้านี้เองนะคะ นี่คือผลงาน นะคะ อันนี้ก็น้องเขาตัด นะคะ ต้นทองอุไร นะคะ เพิ่งจะงาม มะม่วงปีนี้ ยังไม่ออกลูกเลย ไม่ออกดอกเลย นะคะ เขียว ไม่ใช่เขียวเสวยอะสิ เขาเรียกอะไรนะ น้ำดอกไม้ เนี่ยต้นนี้ฝีมือครูปลูก แต่ตรงนี้สิ งามนะคะ ที่ครูปักเสียบๆไว้เนี่ยแหละค่ะ ก็งามค่ะ ลูกสะใภ้ <laughs> วอร์มรถเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ ถ่ายตอนจะไปนะคะ ถ่ายตอนจะกลับบ้านแล้ว <laughs> มาไม่มีเวลาเลยจริงๆดูต้นไม้ที่คุณครูปลูกเมื่อคราวที่แล้ว ก็ได้ต้นแบบนี้นะคะ โตแค่นี้ แต่ต้นนี้โตเยอะเลยค่ะ เนี่ย เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ถ่ายตอนแดดจ้า ตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงจะเที่ยงนะคะ คุณครูก็ รีบถ่ายเลยค่ะ กลัวจะร้อนเนี่ยผลงานเมื่อเช้า นะคะ ปลูกได้กระถางหนึ่งเมื่อเช้า อันนั้นผลงานเมื่อกลางวันเมื่อวาน นะคะ ปลูกทิ้งๆไว้อะค่ะ ค่ะ นี่ก็ต้นไม้ที่รอบๆบ้านนะคะ นี่ก็อันนี้งาม ต้นนี้งาม น้องก็ปลูกทิ้งไว้ให้ ต้นนี้ก็งาม นะคะเขาปลูกทิ้งไว้ให้ นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ต้นไม้ต้นนี้ค่ะมะกอกค่ะ มะกอกคุณครูเด็ดไปเยอะเลย เขาให้ผลดีมาก ให้ผลดีมากนะคะ นี่ค่ะ พวงนี้ยังไม่แก่ คุณครูก็เลยไม่เด็ดนะคะ ทิ้งไว้ให้น้องๆก็ทานกัน แต่ที่แก่แล้วคุณครูก็เอาไปเยอะเลย นี่นะคะมะกอก ส่วนมะนาวก็เด็ดไปเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ เหลือไม่กี่ลูกนะคะ เหลือมะนาวไม่กี่ลูกเนี่ยค่ะ นี่มะนาวน้ำเยอะ คุณครูปลูกไว้นานละ ไม่ค่อยได้รดน้ำน้องก็ไม่ค่อยได้รดน้ำให้ ก็เลยไม่งามนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบบ้าน นี่ต้นแก้วยังไม่มีดอก พาชมรอบบ้าน อันนี้ฝรั่งก็ยังไม่มีผล <laughs> จะไปละ มาแป๊บๆก็จะไปละ นะคะ คิดถึงเขา ก็มาดูแลบ้านนิดนึง นะคะ เดี๋ยวไปเคาน์ดาวน์ที่สมุทรปราการ นะลูกสะใภ้ก็ ลูกชายก็นั่งรออยู่ในรถละ <laughs> บอกแม่ขอเวลาถ่ายทำวิดีโอแป๊บหนึ่ง นี่กะเพราค่ะ กะเพราเด็ดไปเยอะเลย ต้นกะเพรา ครูก็เด็ดก้านเด็ดใบกะเพราไป ฝาก คนที่สมุทรปราการนะคะ บ้านนี้จะเน้นพืชผักสวนครัวค่ะ จะเน้นพืชผักสวนครัวนะคะ คุณครูได้มา ลงต้นวาสนา ไว้2ต้นเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็น นะคะ ที่ครูตัดยอดจาก สมุทรปราการ ที่บ้านสมุทรปราการนะคะ บ้านบางพลีค่ะ เนี่ย ได้2ต้นครูก็มาลงตรงนี้เห็นน้องบอกว่า ต้นแคนะตายตายจริงๆค่ะ ตายเลย ตายเลยเนี่ยครูจะลงใหม่อีกต้นหนึ่งก็ไม่มีเวลาละต้องกลับบ้านละ กลับสมุทรปราการละอันนี้ต้นพริก โอเคสวยงามต้นพริก มีเม็ดแล้วด้วย แดดส่อง นะคะส่วนต้นนี้ก็ยังดีอยู่ นะคะเนี่ย ต้นนี้ก็ยังโอเคเห็นน้องเขาบอกก็เด็ดไปกินบ้าง สะระแหน่ เด็ดไปกินบ้างนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ขอจากลากันด้วยแปลงพืชผักสวนครัว แล้วก็แจมด้วย ต้นไม้ ที่เป็นมงคล นะคะต้นวาสนา2ต้นนี้ อยู่เฝ้าบ้านนะคะคุณครูน้ำใจจะกลับสมุทรปราการเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ ขอให้ทุกท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำใจนะคะขอให้โชคดีมีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่า วันนี้นะคะ โชคดีปีเก่าค่ะ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you.